สวัสดีค่ะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมารับชม บอนสีม้าทั้งสามที่ฟาร์มคุณแม่เปล่งค่ะ แต่ว่าจะมีต้นอะไรบ้างนั้นเนี่ย ก่อนจะไปรับชมนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ ให้กับช่อง Mama Peang Lan View ของเราด้วยค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ไปกดติดตามเพจ Facebook ฟาร์มคุณแม่เปล่งค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นให้นะคะ ไปรับชมกันดีกว่าค่ะ บอนสีม้าทั้งสามที่ฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ เริ่มที่ต้นแรกค่ะ ต้นที่หนึ่งนั่นก็คือม้าเฉียวค่ะ ต้นนี้นะคะ ก็ฟอร์มสวยกอใหญ่นะคะ ม้าเฉียวต้นนี้ สวยมากเลยค่ะ นี่ ม้าเฉียวนะคะ เป็นบอนสีที่อยู่ในตับสามโก๊กค่ะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของเขากันนะคะ เขาจะมีลักษณะดังนี้ค่ะ พื้นใบของเขาเนี่ยจะเป็นสีแดงค่ะ พื้นใบสีแดงนะคะ แล้วก็มีกระดูกค่ะ กระดูกและเส้นสีขาวค่ะ เห็นไหมคะ กระดูกและเส้นอย่างนี้สีขาวไปนะคะ ขอบใบเขาเนี่ยเป็นสีเขียวค่ะ ขอบรอบใบนะคะ ส่วนรูปใบของเขาเนี่ยทรงใบเขาเป็นรูปใบโพปลายแหลมค่ะ ขอบใบเขาเป็นลอนนะคะ ก็จะสังเกตว่าจะพลิ้วๆเป็นลอนแบบนี้ค่ะ แล้วก็หว่างหูเขาจะม้วนเข้านะคะ ตรงนี้ นี่ค่ะ ม้วนเข้าค่ะ ก้านของเขาเป็นก้านสีเขียวมะลินะคะ ส่วนเมื่อตอนที่เขายังเป็นต้นเล็กเนี่ย เขาจะเป็นใบสีเขียวพื้นใบสีแดงเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าโตจนกัดสีแล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะ แต่ว่าเป็นบอนสีที่สวยมากๆเลย อันนี้นะคะเขาก็มีลูกแล้วนะ ม้าเฉียวของเรามีลูกแล้วนะคะ รอบที่สองแล้วที่เขามีลูกนะคะ รอบแรกเนี่ยก็มีเพื่อนๆเนี่ยได้รับแบ่งปันต้นลูกม้าเฉียวจากฟาร์มของเราไปแล้วนะคะ แต่ถ้าเราแยกอีกเมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะแบไปบอกกับเพื่อนๆในแฟนเพจนะคะ รอติดตามกันนะ ต้นที่สองนะคะ นั่นคือม้าสีหมอกนั่นเองค่ะ ตัวม้าสีหมอกเนี่ยนะคะ ก็เป็นม้าคู่ใจของขุนแผนค่ะ อยู่ในตับขุนช้างขุนแผนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของเขากันดีกว่าค่ะ ดูเริ่มจากก้านนะคะ ก้านของเขาเนี่ยเป็นก้านสีเขียวค่ะ มีสาแหรกสีดำนะคะ ก็จะเห็นว่ามีเป็นเส้นๆสีดำจุดๆอย่างนี้นะคะ ตามก้าน เขาเรียกว่าสาแหรกดำค่ะ ส่วนใบนะคะ เขาจะมีพื้นใบเนี่ยเป็นสีเขียวแกมเทานะคะ เขียวเทาหม่นๆ ออกไปทางเขียวหยกแบบนี้ค่ะ รูปใบยาวค่ะ ส่วนหูเขาเนี่ยก็จะถ่างออกนะคะ อ่า นายฟ้อนหลังวัดจางวางพ่วงนะคะ เป็นคนตั้งชื่อให้ค่ะ เราจะเห็นว่า แล้วตรง หว่างหูของเขาจะมีสีแดงแต้มนิดๆนะคะ ส่วนเส้นของเขาเนี่ยก็จะเป็นเส้นสีเทาออกขาวๆนะคะ ซึ่งถ้านำบอนสีม้าสีหมอกและม้ากัณฐกะมาเทียบกันเนี่ย ก็จะเห็นว่ามีความคล้ายกันนะคะ แต่ว่าเขาจะมีจุดแตกต่างตรงที่กระดูกและเส้นค่ะ ตัวม้ากัณฐกะเนี่ยกระดูกและเส้นจะเป็นสีขาวเห็นชัดเจนเลยค่ะ แต่ม้าสีหมอกเนี่ยเส้นเขาจะเป็นสีขาวออกเทาๆมัวๆนะคะ แล้วพื้นใบจะเป็นแบบนี้ค่ะ เขาก็มีลูกเหมือนกันนะคะ ลูกเขาเยอะเลยค่ะ นี่ค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากได้ต้นลูกเนี่ยก็ไปรอตามในเพจฟาร์มคุณแม่เปล่งใน Facebook นะคะ ต้นที่สามของเรานะคะ นั่นคือ ม้ากัณฐกะค่ะ ม้ากัณฐกะเนี่ยก็เป็นม้าของพระพุทธเจ้านะคะ หรือว่าเจ้าชายสิทธัตถะค่ะ ซึ่งเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยก็ได้ขี่ม้ากัณฐกะ ข้ามแม่น้ำอโนมานทีนะคะ เพื่อที่จะไปออกบวชค่ะ แล้วพอเมื่อพระพุทธเจ้า ออกบวชแล้วเนี่ย เจ้าม้ากัณฐกะเนี่ยก็ สิ้นใจนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าคนที่จะขี่เขาได้เนี่ยคือพระพุทธเจ้าคนเดียวนะคะ ในเมื่อพระพุทธเจ้าออกบวชแล้วก็จะไม่มีใครสามารถขี่เจ้าม้ากัณฐกะได้อีกจึงสิ้นใจตายตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูบอนสีกันค่ะ นี่นะคะ บอนสีม้ากัณฐกะของเรา ก้านของเขาเนี่ยนะคะ จะเป็นก้านสีเขียวมัวค่ะ นี่นะคะ สีเขียวอมน้ำตาล แล้วก็พื้นใบของเขาเนี่ยจะเป็นพื้นใบสีเขียวหม่นนะคะ ม้ากัณฐกะตัวขาวแต่พื้นแต่พื้นใบเขาเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็กระดูกเนี่ยเขาจะเป็นกระดูกสีขาวแบบนี้เลยค่ะ มันก็จะตัดกับพื้นใบนะคะ แล้วก็วางหูแดงค่ะ ใบเนี่ยเขาจะฉีกมาถึงสะดืออย่างนี้เลยนะคะ กระดูกและเส้นสีขาวค่ะ ถือว่า มีเอกลักษณ์แล้วก็สวยงามมากๆเลยค่ะ ก็เป็นบอนเก่าแก่หายากนะคะ บอนโบราณ เขาก็มีลูกเหมือนกันค่ะ ลูกเยอะเลย นะถึงต้นไม่ใหญ่นะคะ แต่ลูกเขาเยอะมาก แล้วก็ แล้วก็ถ้าเราแบ่งปันเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถไปติดตามดูได้ที่เพจฟาร์มคุณแม่เปล่งใน Facebook นะคะ วันนี้เราก็จะทำการแยกหน่อนะคะ แยกต้นลูกของม้ากัณฐกะค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆสนใจเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูได้ในแฟนเพจของเราค่ะ เราจะนำไปแบ่งปันกันที่นั่นนะคะสำหรับวันนี้นะคะ บอนสีม้าทั้งสามของฟาร์มคุณแม่เปล่งเนี่ย แล้วก็พาเพื่อนๆไปดูจนครบแล้วนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยฟาร์มคุณแม่เปล่งก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการปลูกบอนสีนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย